ทำเมนูตาม TikTok ง่ายจริงหรือเปล่าต้องไปดูกันเลย ภูมิใจมากเสร็จเรียบร้อยแล้วนะทุกคนก็คือเป็นเมนูข้าวผัดเบคอน มันอร่อยมากอยากให้ทุกคนได้ลองชิมคุณพระเป็นแล้วว่ะอุ้ย สุดยอดสุดยอดความจริงว่ามันดีแพนเค้กมันจะมีความแบบมีความนุ่มมีความกรอบข้างนอกหน่อยๆนะ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็อยู่กับพลอยนะคะก็บรรยากาศก็จะแปลกตาหน่อยนิดนึงเพราะว่าทำไมวันนี้เราไม่ได้มารีวิวอาหารแบบสั่งมากินอะไรแบบนี้วันนี้พลอยอยากทำคอนเทนต์พิเศษพิเศษก็คือการ cooking ที่หายไปนานมากๆนะคะก็คือไปดูแบบคลิปใน TikTok มาใช่ไหมตอนนี้ TikTok คือมาแรงมากแล้วส่วนใหญ่คนก็ชอบทำแบบ cooking สอนวิธีการทำอาหารอะไรแบบนี้พลอยก็เลยแบบเอ้ยอยากลองทำตามดูว่ามันง่ายจริงหรือเปล่าพลอยก็เลยไปคัดเลือกดูว่าเอ้ยมีเมนูอะไรกันบ้างนะคะก็เลยคัดเลือกมาถึง3เมนูด้วยกันนี่เดี๋ยวจะขึ้นให้ดูว่ามีเมนูอะไรบ้างเดี๋ยวเราจะทำ3เมนูนี้นะคะแต่ว่าก่อนอื่นเดี๋ยวเราต้องไปซื้อวัตถุดิบกันก่อนและเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันในตอนที่เรากำลังจะทำ cooking แล้วนะคะไปไหม นี่นะคะทุกคนเราก็จะมาซื้อของกันที่ Max Value นะก็เดี๋ยวเราจะซื้อเป็นพวกแบบเนื้อสัตว์อะไรอย่างเงี้ยของที่เราจะต้องใช้นะคะ3เมนูด้วยกันจะเป็นของหวาน1ของคาว2นะคะ
จะเอาเป็นเบคอนก่อนหาไม่เจอ นี่หรือเปล่านี่อันนี้1แผ่นนะแต่ว่าอันนี้น่าจะคุ้มกว่าอันนี้150อันนี้ก็150นะแต่ว่ามันได้1เอ๊ะหรืออันนี้ คือตอนนี้เหมือนกันหมดนะคือตอนนี้
ครบแล้วนะคะ เมนูแรกข้าวผัดเบคอนกรอบงั้นเดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำกันเลยนะคะอันนี้เราจะไม่หั่นเตรียมไว้รอไว้ก่อนนะเร็วมาก ก่อนอื่นขออนุญาตใส่ถุงมือเพื่อความปลอดภัย ใส่ถุงมือเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะเริ่มทำกันเลยนี่อันนี้เป็นเบคอนนะที่เลือกมาเดี๋ยวเราจะทำการหั่นเบคอนถ้าทุกคนอยากกินขนาดเท่าไหนก็คือหั่นได้เลยนะคะเพราะว่าอันนี้เราไม่ฟิกนะเรากินเองเดี๋ยวเราจะหั่นทุกอย่างให้หมดก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยเริ่มผัดกันนะคะเพราะว่าอย่างอื่นเรามีแบบครบหมดแล้ว มีช่ำชองปะ ทำไมเราไม่พูดเลย
เออ
ไม่คุยด้วยแล้ว
ถ่ายอินเสิร์ตอยู่
เราตั้งใจถ่ายอยู่เดี๋ยวเรามาหั่นกระเทียมกันต่อ ใครที่แบบว่าทำไม่ได้นะก็เปิดคลิปดูไปด้วยข้างๆก็ได้ อันนี้ก็คือทำของ Dr. Cooking แล้วก็ไปดูสูตรของเขามานะคะ ก็จริงๆแล้วเราเตรียมวัตถุดิบตามเขาแล้วแบบรสชาติอะไรเงี้ยเราก็ปรุงแต่งเอาเอง เดี๋ยวเราจะเอาเบคอนลงไปผัดก่อนให้มันแบบมีความเกรียมๆกรอบๆเพราะว่าทำไมเราทำเป็นข้าวผัดเบคอนกรอบงั้นเดี๋ยวขอตั้งเตาแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวจะแบ่งเบคอนส่วนหนึ่งออกมา
กระทะร้อนแล้วเหรอกระทะร้อนแล้วเหรอ
อ๋อลืมเปิดเตา
วันนี้ไม่เสร็จ
ตายแล้ววันนี้ไม่ได้กินแล้ว
แล้วลงเบคอนตอนที่ไม่จุดเตา
เราจะแบ่งส่วนหนึ่งนะคะไปลงเตาเพื่อทอดให้มันเกรียมก่อนเนี่ยมันเริ่มมีความแฉะๆแล้ว
โอ้โหมันใช้ตะหลิวข้าวเหนียวตะหลิว
ต้องใช้แบบไหนทัพพีเหรอ
จริงเหรอมันใช้อันนี้ไม่ได้เหรอ
ต้องใช้ทัพพีไม้ อันนี้ใช้ได้นะแค่อย่าแช่มัน
อย่าแช่นาน อันนี้นะคะเราจะต้องเปลี่ยนตะหลิวนิดนึง เพราะว่าเมื่อกี้เราใช้เป็นตะหลิวเหล็ก มันไม่สามารถใช้กับกระทะเทฟลอนใช่ไหมคะเชฟ ใช่ค่ะ มีเชฟคอยอยู่ข้างๆ มันไม่สามารถใช้กับกระทะเทฟลอนได้นะคะ แต่ว่าอันนี้ก็คือห้ามแช่ไว้นาน เดี๋ยวมันละลาย เก็บเสียง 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 อันนี้ทุกคนก็ต้องทอดให้มันแบบเกรียมทั้งหมดเลยนะคะ ก็คือให้มันแบบกรอบๆไปเลยอุ้ยมาอยู่นะ มาอยู่นะ เดี๋ยวเราจะแอบหยอดน้ำมันไปนิดนึง เพราะว่าเนื้อมันเยอะ
มันจะมันไปเดี๋ยวมันจะค่อยๆออกมาเอง พลอยไม่ต้องขี้มันบ่อยๆรอให้มันในนี่ไป
ไม่ต้องคนเยอะหรอกลัวมันไหม้อ่ะ เริ่มได้แล้ว เกรียมแล้วนะคะทุกคน ก็ดูมีความกรอบขึ้น เกรียมแล้วเรียบร้อย แต่ว่าถ้าใครที่ไม่ชอบแบบเกรียมมากอะไรอย่างงี้ก็คือมีสีนิดนึงก็เอาขึ้นได้แล้วนะคะ แต่อันนี้คือแบบอยากได้แบบกรอบๆไง เดี๋ยวเขาจะลงเบคอนแล้วก็กระเทียมนะคะ แล้วเอาไปผัดให้เข้ากัน แล้วค่อยใส่ไข่แล้วก็ใส่ข้าว
จะสุกตรงไหนมันใส่เป็นสุกเอา
ตกตกตก
แล้วเบคอนที่เราทอดไปตะกี้มันเป็นไว้โรยหน้าหรอ
ใช่ เมื่อกี้คือเบคอนที่เอาไว้โรยหน้า เพราะว่ามันเป็นข้าวผัดเบคอน แล้วก็โรยหน้าด้วยเบคอนกรอบ นี่มันจะเริ่มแบบเป็นสีเหลืองๆอ่อนๆนิดๆ เดี๋ยวเราจะลงกระเทียมไปผัดด้วยเพื่อให้มันมีความแบบหอมๆ อันนี้แล้วแต่อยู่ที่ทุกคนชอบนะคะว่าจะใส่เยอะหรือจะใส่น้อย จริงๆถ้าใครไม่ชอบกินข้าวผัดจริงๆอันนี้ทำเป็นกับข้าวก็ได้นะ ดีเลย ไข่ขยี้ ไข่ข้าว แล้วก็คนให้เข้ากัน ใครที่แบบว่าอยากได้ข้าวแห้งหรือว่าข้าวแบบร่วนๆหน่อยก็อาจจะผัดไปเรื่อยๆนิดนึงนะคะทุกคนเพื่อให้ข้าวมันแบบมีความร่วนขึ้น เดี๋ยวเราจะเอาลงจานเลย จริงๆจะใส่แบบถ้วยแล้วก็มาโปะให้มันแบบดูน่ารักน่ารักเป็นจานเล็กๆก็ได้นะ แต่ว่าอันนี้เราค่อนผัดเยอะมาก อันนี้ก็คือซับน้ำมันเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ ภูมิใจมากเสร็จเรียบร้อยแล้วนะทุกคนก็คือเป็นเมนูข้าวผัดเบคอนโรยด้วยเบคอนกรอบนะคะ ก็บอกเลยว่าอันเนี้ยทำง่ายและที่สำคัญคือแบบเขามีการทำที่ค่อนข้างละเอียดและมีการแบบพากลงมาด้วยทำให้เราเนี่ยทำตามได้ง่ายมากๆนะขอชิมเลยละกันเพราะว่าฝีมือตัวเองไม่รู้ว่าจะออกมาเป็นยังไง ภูมิใจมากคือข้าวอ่ะมันมีกลิ่นหอมของแบบกลิ่นกระเทียมกลิ่นพริกไทยแล้วกลิ่นของเบคอนตัวเบคอนมันได้สอง texture ในแบบคำเดียวแล้วข้าวผัดกำลังพอดีมากอันนี้ไม่ได้ชมตัวเองเลยนะมันเป็นอย่างนั้นจริงๆแล้วก็รสชาติอ่ะไม่ได้อยากให้แบบใส่ปรุงรสเยอะมากเพราะว่าตัวเบคอนอ่ะมีความเค็มอยู่แล้วมันก็แบบมาตัดกับข้าวได้อะไรเงี้ยทุกคนมันอร่อยมากอยากให้ทุกคนได้ลองชิม สุดยอดสุดยอดป่างั้นเดี๋ยวเราเริ่มเมนูต่อไปเมนูหมูสับห่อไข่ลาวา หมูสับไข่ลาวานะคะทุกคน นี่มีหัวหอมมีหมูสับแล้วก็จะมีพวกแบบเครื่องปรุงรสก็จะเป็นพวกแบบซีอิ๊วแล้วก็พริกไทยอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็จะมีมอสซาเรลล่าชีสจะเอามาผสมกับหมูแป้งนะคะเอามาคลุกตอนท้ายนะแล้วก็จะมีไข่ด้วยนี่ก็จะใช้แบบเอามาเชื่อมให้แป้งติดเนาะอ๋อแล้วก็มีไข่ยางมะตูมของเราด้วยเราก็จะมาหั่นหัวหอมนะคะอันนี้จะหั่นเป็นแบบว่าสับให้มันละเอียดเลยนะเพราะว่าเราจะเอาไปคลุกคู่กับตัวหมูสับ คือจริงๆเขียงเราเล็กไปใช่ปะแต่ว่าใครชอบละเอียดมากละเอียดน้อยอะไรอย่างเงี้ยก็ลองเลือกเอาดูนะแต่อันนี้จะทำให้มันละเอียดหน่อยเพราะว่าเดี๋ยวเราต้องไปผสมกับตัวหมูสับมันจะได้แบบเข้าเนื้อตอนนี้คือโต๊ะกินหัวหอมไปหมดแล้วนะอันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนก็จะเป็นหัวหอมที่เราสับไว้นะก็เดี๋ยวเราจะมาเตรียมหมูใครแบบว่าอยากซื้อหมูมาเป็นชิ้นแล้วก็มาสับเองก็ได้นะแต่ว่าอันนี้คือแบบเอาด้วยความรวดเร็วก็คือซื้อหมูสับมาแล้วนี่แล้วก็ใส่หมดเลย
เฮ้ย
เอาอันนี้ออกด้วยแล้วก็เราจะใส่ตัวหัวหอมลงไปนะคะปรุงรสอันนี้แล้วแต่ความชอบของทุกคนนะว่าแบบชอบเค็มหรือว่าชอบแบบรสชาติแบบไหนอะไรอย่างนี้แล้วก็ใส่พริกไทยลงไปนิดนึงขอคลุกก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะใส่มอสซาเรลล่าชีสลงไปด้วย คลุกให้เข้ากันจริงๆเมนูนี้ก็เป็นเมนูที่ใช้วัตถุดิบค่อนข้างน้อยนะแบบว่าไม่ต้องเตรียมอะไรเยอะมากใครที่แบบอยู่บ้านแล้วอยากหาอะไรทำอะไรเงี้ยก็สามารถดูเมนูได้นะคะหรือว่าเปิดคลิปพลอยดูก็ได้อ่ะขายดี เราจะใส่ชีสเยอะๆเพราะว่าเราชอบ คลุกให้เข้ากัน จริงๆใครที่ไม่มีชีสที่เป็นมอสซาเรลล่าอาจจะใช้ชีสแผ่นหรืออะไรอย่างงี้ก็ได้นะแล้วแต่ความชอบหรือจะไม่ใส่เลยก็ได้เหมือนกันเอาแบบงบประหยัดเวลาเรากักตัวอยู่บ้านอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแล้วอยากแบบไม่อยากซื้อของกินข้างนอกก็มาหาอะไรทำแบบนี้ก็ได้เมนูนี้ให้กี่บาท
ถ้าไปขาย
ถ้าเราไปขายคิดว่าเมนูนี้สักกี่บาท
ตลาด
พอมันมีชีสมันก็จะประมาณ40ป่ะ
ลูกละเหรอยังไงต้องดูหน้าต่างมาก่อนว่าจะเป็นยังไงนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนเดี๋ยวเราจะทิ้งมันไว้แป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวเราจะมาเตรียมไข่เตรียมแป้งเพื่อจะที่จะมาห่อแล้วก็ลงทอดกันนี่นะทุกคนเอาไข่มาเรียบร้อยแล้วนะคะอันนี้ก็ต้มไว้ก่อนเลยนะให้ข้างในมันเป็นยางมะตูมอยู่เอาหมูนะคะมาแบะๆให้มันเป็นแพรเพื่อที่เราจะได้เอาไข่เนี่ยมาไว้ตรงกลางแล้วก็ห่อน้องเขาลงไปนี่ทำให้เขาติดกันนะคะมันใหญ่อยู่นะให้มันออกเป็นแบบก้อนกลมๆนะงั้นเดี๋ยวขอหุ้มตัวไข่ให้หมดก่อนแล้วเดี๋ยวเรามาชุบแป้งแล้วก็ลงทอดกันเลย
พอปะ
มันต้องเหลือ
หมูถือกับน้ำมัน
แหมเหลือแค่นั้นไม่เทให้หมดเลยล่ะเทให้หมดเลย อันนี้เดี๋ยวเราจะชุบแป้งทอดก่อนนะคะแป้งทอดกรอบแล้วก็ตามด้วยไข่อย่างสุดท้ายขนมปังกรอบกระทะเริ่มร้อนแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะลงน้องเขาไปเลยใส่เลยนะ ก็ทิ้งน้องเขาไว้สักพักค่อยๆกลับน้องเขาดูด้วยนะคะอุ้ยน่ากินจริงๆถ้าใครแบบว่าไม่อยากกินลูกใหญ่มากก็สามารถใช้ไข่นกกระทาอะไรอย่างงี้ทำก็ได้นะเพราะว่ามันจะได้ความแบบเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยแต่อันเนี้ยบอกเลยชิ้นเดียวอิ่มเพราะว่าเราเน้นหมูด้วยเน้นไข่ด้วยนี่นะทุกคนพอมันเริ่มเหลืองนิดนึงแล้วเนี่ยเราต้องเบาไฟลงนะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะไหม้คิดว่าน่าจะได้แล้วค่ะเพราะว่ามันเป็นสีแบบเหลืองแล้วแล้วก็รู้สึกว่าข้างในมันมีความแบบจุยๆเดี๋ยวเราจะเอามาพักบนกระดาษซับน้ำมันนะคะแต่ถ้าน้องเขาแตกหน่อยก็ไม่เป็นไรนะเพราะว่าเขาค่อนข้างแบบลูกใหญ่มาก
โอ้
นี่ทุกคนเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนหลังจากที่เราทอดแล้วก็เอาขึ้นเป็นที่เรียบร้อยนะเราทอดไป3ลูกแต่ว่าอีกลูกหนึ่งขอเก็บไว้ก่อนเดี๋ยวเราจะมาแหวกดูกันว่าเรามาลุ้นกันว่าข้างในจะเป็นลาวาหรือเปล่าแล้วหมูจะสุกไหม เป็นลาวากล้องต้องจับข้างบนแล้วอุ้ย อุ้ย Amazing ว่าหมูสุกแล้วก็เป็นลาวานะคะอุ้ยภูมิใจอีกแล้วลองดูไหมว่าอีกลูกหนึ่งจะเป็นเหมือนกันหรือเปล่าคุณพระ
โอ้ย
โอ้
น่ากิน
มาเดี๋ยวเราจะลองชิมขอชิมหมูก่อนละกันว่าแบบเฮ้ยมันได้หรือเปล่านี่นะคะ อร่อยมากหมูหอมรสชาติเค็มพอดีมีกลิ่นแบบหัวหอมมีกลิ่นพริกไทยคือแบบมันเป็นการหมักที่ดีมากอันนี้ไม่ได้อวยตัวเองอีกแล้ว รสชาติดีจริงๆไม่เชื่อไม่เชื่อเราแบ่งคนละลูกจริงๆจริงๆเยอะมากหมูแบบกำลังพอดีแบบไม่หนาด้วยอะเดี๋ยวจะให้พี่เอิญลองชิมดู
อืมเออหมูหอมอ่ะหมักหมูดีอะเนี่ย
อุ้ย
อร่อย
ทุกคนจะบอกว่าอันนี้อร่อยมากแนะนำให้ทุกคนทำเพราะว่ามันดีมาก confirm ไหม confirm หลังกล้องก็
Confirm
confirm เพราะว่ากินไปครึ่งหนึ่งแล้วนะคะทุกคนอันนี้เราไม่ได้กินร่วมกันนะเราแบบตัดแบ่งกันเรียบร้อยแล้วนะคะบอกเลยว่าเมนูนี้ไม่ยากเลยมันอยู่ที่ขั้นตอนการทำไข่จริงๆเราจับเวลาประมาณแบบ7นาทีประมาณนี้แล้วก็ต้องตอกไข่ก่อนที่เราจะลงไปต้มนะคะแล้วก็ใส่เกลือลงไปด้วยเสร็จแล้วก็มาน็อกน้ำแข็งนะคะก็จะได้ไข่ยางมะตูมประมาณนี้แต่อาจจะต้องแบบแกะเบามือนิดนึงเพื่อให้ไข่ข้างในมันไม่แตกออกมาแล้วก็เอามาห่อแล้วก็จะได้ออกมาเป็นประมาณนี้ทำไมภูมิใจในตัวเองขนาดนี้ไม่เคยทำอะไรที่มันแบบ
อืมโอเค
โดรายากิโอริโอปกติจะเห็นแบบคนเอาโอริโอมาทำเป็นเค้กอะไรอย่างงี้ใช่ไหมที่เป็นคัพเค้กแต่เนี้ยเขามาทำเป็นโดรายากิเลยก็จะใช้นี่โอริโอนมสดนะคะอันนี้ก็แล้วแต่ยี่ห้อนะจะใช้ยี่ห้ออะไรก็ได้แต่ขอให้เป็นนมสดแล้วก็จะมีจริงๆเขาจะใช้เป็นบัตเตอร์ครีมนะแต่ว่าอันเนี้ยเราหาไม่เจอเราก็เลยเอาเนยมาก่อนนะคะจริงๆมันก็น่าจะแทนกันได้อยู่มันต้องมาผสมกับไส้ของโอริโอนะอย่างแรกเดี๋ยวเราจะเริ่มทำการแงะไส้โอริโอออกเดี๋ยวแยกกัน อันนี้ก็คือเราแยกตัวที่เป็นคุกกี้นะคะกับตัวที่เป็นครีมเรียบร้อยแล้วนะก็เดี๋ยวเราจะใส่ลงไปในโถปั่นนะคะเราก็จะทำการหักๆนิดนึงเพื่อช่วยให้เขาแบบแตกตัวก่อนแล้วเราก็จะใส่นมใส่ไข่ ใส่นมใส่ไข่ใส่เบกกิ้งก็เดี๋ยวเราจะใส่นมนะคะประมาณ 80 ml แต่ว่าเราจะไม่วัดเราจะกะเอาคิดว่าประมาณครึ่งขวด
ทำไมมันเละเทะจังวะ
เลอะเทอะไปหมดเลอะเทอะไปหมด มีผงฟูด้วยเพื่อให้เวลาเราทอดลงไปเนี่ยมันจะได้แบบมีความฟูขึ้น ได้ประมาณ นี้นะคะ ดูมันเหลวไปเมื่อกี้อาจจะใส่นมเยอะไปหน่อยนะคะเดี๋ยวเราจะเพิ่มตัวโอริโอเข้าไปนะเพิ่มเข้าไปแล้วนะคะก็เดี๋ยวปั่นอีกรอบนึงนะ เนี่ยค่ะให้ดูว่ามันก็จะมีความข้นขึ้นนะเอาไปลงเตากันเลยเดี๋ยวเราจะใส่เนยลงไปให้มันมีความมันนิดนึงนะคะแผ่นใหญ่ไหมคะใหญ่อยู่แหละเพราะว่าเป็นโดราเอมอนถ้าขอบมันเริ่มขึ้นฟองแล้วนะคะเราก็ใกล้ที่จะพลิกได้แล้ว
อันนี้พอเสร็จแล้วมันจะกินยังไงอะก็กินอย่างนี้เลยเหรอ
ก็คือประกบแล้วก็ใส่ไส้ตรงกลางนี่นะคะได้แล้ว1แผ่นนะหน้าตาอาจจะไม่ได้สวยมากนะเดี๋ยวเรามาเริ่มทำอีกแผ่นกันเดี๋ยวอันนี้ขอพักไว้ก่อน เราจะเอาลงมาพักก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำตัวที่เป็นครีมกัน นี่นะคะ เราก็เอาตัวที่เราขูดออกมาที่เป็นไส้ครีมนะ เอามาพักไว้ใช่ไหม แล้วก็เดี๋ยวเราจะใส่เนยเข้าไป ก็ใส่เป็นประมาณนึง ใครชอบเยอะ ใครชอบน้อยอะไรอย่างงี้นะ คลุกเคล้าให้เข้ากัน จริงๆ ใครมีแบบที่ปั่นหรืออะไรเงี้ย สามารถใช้ได้เหมือนกันนะ แต่ว่าเราเอาแบบง่ายๆ เผื่อใครไม่มีเราก็เอามาคลุก นี่นะคะ ก็จะได้ประมาณนี้นะ เป็นแบบก้อนครีมนะคะทุกคน สำหรับใครที่แบบคิดว่ามันหนืดไป เวลาใส่เนยลงไปเงี้ย อาจจะแบบผสมนมลงไปนิดนึง เพื่อให้มันมีความแบบชุ่มขึ้นนะ นี่นะคะ เราก็จะปาดมันลงไปเลย แล้วก็ทำการแบะๆ นี่เป็นโดรายากิ โดรายากิโอริโอนะ ก็เดี๋ยวลองหั่นไหมว่าแบบมันจะเป็นยังไงเฮ้ยมีความนุ่ม เราต้องทำเหมือนคลิปในวิดีโอ แล้วเดี๋ยวเอามาเทียบกันว่า <laughs> ได้เปล่า เฮ้ย ได้ น่ากินอยู่นะ เดี๋ยวเราขอลองชิมก่อน ขอชิมนิดเดียวก่อนว่าแบบจะรอดไหม มีความครีมทะลักอะ
ว้าว
เอาจริงว่ามันดีแพนเค้กมันจะมีความแบบมีความนุ่ม มีความกรอบข้างนอกหน่อยๆนะ แล้วก็ตัวครีมอาจจะค่อนข้างหวาน แล้วก็แต่ว่ามันมีกลิ่นหอมของครีมที่มันเป็นโอริโออยู่แล้ว เมนูนี้ใครที่แบบอยากเปลี่ยนจากโอริโอธรรมดาเป็นโอริโอใหม่ๆอะไรเงี้ย ก็ลองทำเมนูนี้ดูบอกเลยว่าโอเค งั้นขอสรุปเลยแล้วกันนะคะ ที่เมนูที่พลอยเตรียมมาสำหรับ 3 เมนูนะ ก็เป็นเมนูที่ถ้าสำหรับพลอยนะ จะบอกว่ามันเป็นเมนูที่ทำง่าย แล้วก็เตรียมวัตถุดิบไม่ได้เยอะมาก ก็คือเรามีเครื่องปรุงอะไรพวกนี้อยู่แล้ว เราก็แค่ไปซื้อพวกแบบวัตถุดิบอื่นๆเพิ่ม พวกผัก พวกเนื้อหมูอะไรอย่างเงี้ย จริงๆมันสามารถทำตามได้จริงๆนะคะทุกคน คือเขาสอนเทคนิคการทำต่างๆหมดแล้ว ก็คือใส่อะไรบ้าง ใส่เท่าไหร่ ต้องทอดอะไรยังไง บางคลิปมีเสียงบ้าง บางคลิปไม่มีเสียงบ้างอะไรอย่างนี้ แต่เขาก็บอกแบบวัตถุดิบต้องใช้เท่าไหร่หมดนะ แต่สำหรับพลอยอะพลอยแค่แบบว่าไม่ได้ชั่งตวงวัดไงว่าแบบมันต้องใช้วัตถุดิบเท่าไหร่ เพราะว่าเราทำกินกันเองเนาะ แล้วก็มาทำให้ดูว่ามันง่ายจริงหรือเปล่า และผลสรุปก็คือง่ายจริงๆ ทำตามเองได้ แล้วก็ใช้วัตถุดิบไม่ได้เยอะมาก แถมอิ่มท้องแล้วก็รสชาติดีมากด้วย เพราะว่านี่คือทำครั้งแรกนะ บอกเลย ไม่เคยทำมาก่อน แต่ที่ประทับใจมากที่สุด ให้ทายว่าเป็นเมนูอะไร
ไข่
ถูก อันนี้คือต้องบอกว่าประทับใจมากเพราะว่ารสชาติดีมาก และประทับใจตรงที่ไข่ เพราะว่าช่างภาพ เราต้องบอกเลยว่าช่างภาพเราช่วยต้มด้วย นี่แนะนำเมนูนี้เลยนะคะทุกคนสำหรับวันนี้ต้องขอตัวไปกินของที่เหลือก่อนนะ แล้วก็เก็บล้างทุกอย่างให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็ใครที่อยู่บ้านนะ อย่าลืมดูแลตัวเองด้วย หรือใครที่ออกข้างนอกก็ดูแลตัวเองกันด้วยนะคะ ก็สำหรับวันนี้ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย
จะมาทำใหม่ไหม
ไม่ ใส่เลยก็ได้เลยเนาะ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง ไม่ได้
ไม่ได้หรอ
มันต้องรอร้อนก่อนเอามืออังดิ
มันใส่เลยไม่ได้หรอ
เอามืออังก่อนดิว่ามันร้อนหรือยังเออ
ร้อนร้อนร้อน ร้อนร้อนแหละ ร้อน
เอ้ยไม่แล้วทำไมไม่จับลงอ่ะหมายถึงว่า
ร้อน ก็เขี่ยลงไง
เดี๋ยวอันอื่นมันจะร่วงไปด้วยหรือเปล่า
อ๋อได้
ร้านไหนดี ร้านไหนเด็ด ใครสายกินอย่างพวกเราต้องห้ามพลาด
กับ channel ที่มีแต่ความอร่อย Starvingtime เรื่องกินเรื่องใหญ่
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe พวกเราด้วยนะคะ